สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์อีกแล้ว วันนี้นะครับพี่ไบค์ก็มีนี่เลย Equestria Girl ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ หรือที่เรียกกันว่า Friendship Game นั่นเองนะครับ เป็นภาค สาม แล้วนะครับ ของซีรีส์ Equestria Girl ภาคแรกก็จะเป็นเอ่อ Equestria Girl ธรรมดาใช่ไหมครับ ภาค สอง ก็จะเป็น Rainbow Rock ซึ่งของเล่น Rainbow Rock เนี่ยพี่ไบค์นำมารีวิวกันให้ดูแบบหลากหลายรุ่นมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ออกมาใหม่รุ่นล่าสุดเลยนั่นคือรุ่นของ Friendship Game นั่นเอง ตัวนี้ก็เอ่อจะออกมาตอนนี้เอาออกมาให้ดูกัน สาม กล่องก่อนนะครับ แต่ว่าจะเอาตัว standard ที่เข้าห้างไทยปกติก่อนแล้วกันเนาะ ตัวเข้าห้างไทยนะครับ ตอนนี้เออสองตัวแรกที่มาก็จะเป็นตัว Fluttershy กับตัว Applejack ซึ่ง สอง ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเท้าความก่อนว่า Friendship Game คืออะไรจริงๆอ่า มันก็สืบเนื่องมาจากในการ์ตูนใช่ไหมที่มันจะมี Equestria Game ซึ่ง Equestria Game เนี่ยก็ออกมาเป็นแบบแข่งกีฬากันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในของ Equestria Girl เนี่ยก็คือเป็น Equestria Game เอ้ยเป็น Friendship Game นะครับ หรือใช้ชื่อภาคว่าศึกมิตรภาพนั่นเอง จริง ๆ เดี๋ยวพอการ์ตูนเข้ามาอ่าเข้ามาแล้วปุ๊บ เดี๋ยวเพชรจะรีบพากย์ไทยลงกันให้ดูของช่อง Genesis Dubbing นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะเป็นแบบการแข่งขันกีฬานะครับ ซึ่งที่พี่ให้ดูก็จะมีการแข่งยิงธนู มีการแข่ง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 ขับรถด้วยอ่าเดี๋ยวแล้วก็จะมีอื่นๆอีกมากมายแล้วเราค่อยมาดูกันเนาะแต่ว่าในสองเซตเนี้ยออกมาในรุ่นของเป็น Friendship Game กีฬาอะไร มีให้เขียนให้ดูไหม Sport Style ก็คือเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับ เดี๋ยวพี่อ่านก่อน อ๋อ นี่เขาเขียนไว้แล้ว Event นี่เป็น Archery นะครับ หรือว่าเป็นกีฬายิงธนูนั่นเองนะครับ สไตล์ก็คือจะ help my teammate ก็คือแบบชุแบบคือในทีมทีมเรานะจะใช้ชื่อว่า Wonder Coach นะครับ ก็คือทีม Wonder Coach ก็คือจะรักษาความเป็นมิตรภาพนะครับ ช่วยเหลือเพื่อนๆกันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Apple Jack หรือ Apple Jack นั่นเองนะครับ ซึ่ง Apple Jack ก็น่ารักมากเลยมาพร้อมกับผมหน้าม้าสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีไฮไลท์สีเหลืองเข้มๆด้วย นี่อ่ามาพร้อมกับชุดสีเขียว แล้วก็อืมมันเป็นถุงน่องนะครับ ไม่ได้แบบสกรีนมานะ โอ้เยี่ยมมาก แล้วก็ใส่รองเท้าสีแดงนะครับ มีธนูสีแดงแล้วก็มีลูกธนูสีเขียวนะครับ ลูกธนูมีมีมาให้กี่อัน มีมาให้อันเดียวแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบ prop นะครับ เป็นสีแดงเหมือนกัน ชุด Applejack คือทำรายละเอียดดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จุดเด่นของรุ่นกล่องกล่องมันอันนี้คือเขาเรียกว่าสเกลกล่องใหญ่เนาะกล่องใหญ่ก็จะมีข้อนะครับนี่มีตรงข้อแขนแล้วก็มีของข้อขาให้ด้วย เท้าก็จะเป็นเอ่อเท้าที่เหมือนกับรุ่นของอ่า Rainbow Rock นั่นเองนะครับนี่น่ารักมากเลย แล้วก็มีที่คาดผมสีแดงด้วยนะครับ อันนี้คือรูปโปรโมทข้างหลังเป็นแบบนี้เนาะ นี่โอเคมาดูกันที่ตัว Fluttershy หรือ Fluttershy นั่นเองนะครับสำเนียงเมื่อกี้คือสำเนียงภาษาญี่ปุ่นซึ่งเหมือนมาก <laughs> โอเคนะครับ ก็ตัว Fluttershy นะครับก็จะมาพร้อมกับผมสีชมพู ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Fluttershy อยู่แล้วตัวสีเหลืองนะครับ และที่สำคัญเป็นเปกาซัสต้องมีปีก ซึ่งปีกในรุ่นนี้นะครับก็จะต่างจากรุ่น Rainbow Rock นะครับก็จะเป็นปีกแบบนี้ คือปีกสวยมาก พี่ใบชอบปีกแบบนี้นะ มันเป็นปีกที่น่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวธนูที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็มีลูกธนูสีชมพู แล้วก็มีตัวอันนี้เป็นสีเขียว เนี่ยตัวลูกธนูเสริมที่ให้มานะครับ รองเท้าเป็นสีม่วง แล้วก็มีลายผีเสื้อสีเหลือง อ่า แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เลกกิ้ง อ่า แล้วก็มาในชุดของ mini skirt นะครับ เป็นแบบกระโปรงสั้นน่ะ แต่ว่าเป็นชุดลายชุดคือน่ารักมาก พี่ไอชอบมากเลย แล้วก็ตัวเป็นข้อนะครับ และที่สำคัญในรุ่นนี้วิธีเล่นก็คือสามารถปกติก็เล่นหวีผมได้อยู่แล้ว สามารถเล่นกับแอปโทรศัพท์ได้ด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวในการเล่นกับแอปโทรศัพท์นะครับพี่ไบร์ทจะให้ดูอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้ไม่ได้เข้าไทยนะครับ แต่ว่าที่ร้านพี่ไบร์ทมีแน่นอน <laughs> ตัวนี้นะครับก็ จะมาในรุ่นของนี่เหมือนกัน Friendship Game นะครับ แล้วก็อยู่ทีม Wonder Code นะครับ ก็คือทีมในของ Canterlot ใช่ไหม Canterlot High โรงเรียน Canterlot นั่นเองก็คือจะมาในเซตของเอ่อชื่อทีมว่า Wonder Code นะครับ นี่อันนี้คือภาพข้างหลัง อันนี้เป็นตัวแรกนะครับของ Flash Sentry ที่ออกมาแต่เดี๋ยวจะมีของเล่นที่ออกเป็น Flash Sentry อีกตัวหนึ่งซึ่งน่าจะมาพร้อมกับรถครับ แต่ว่าชุดนี้ก็คือเหมือนเป็นชุด signature ของตัว Flash Sentry นะ นี่แล้วก็มาพร้อมกับ Twilight ที่เป็น Twilight ที่อยู่ในโลกของ อ่าใน Equestria เอ่อในโรงเรียน Canterlot High เนี่ยในในเขาเรียก Equestria Girl เนี่ย เพราะว่าจะเป็น Twilight คนละคนกับที่ข้ามมาจากโลกม้านะครับนี่ก็ตัวชุด Flash นะครับก็จะเป็นชุดหนังครับ แล้วก็มีตัวขีดเนี่ยเป็นสีขาวกับสีแดง แล้วก็ใส่ยีนมานะครับรองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบสีดำแบบนี้ ส่วนชุดของ Twilight ก็แน่นอนอ่าเพราะว่าชุดของโรงเรียนโรงเรียนเตรียมคริสตัลใช่ไหมที่เป็นเอ่อ Crystal Prep นะครับ ก็คือจะมาในชุดที่แบบมันจะเป็นแบบลายสกอตนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาพอออกมาเป็นตุ๊กตาปุ๊บเขาก็มีแต่งเติมเสริมเข้าไปเนาะแต่ว่าตัวรองเท้านะครับเขาจะทำเป็นโมนที่เป็นถุงเท้าขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นก็เวลาถอดก็ถอดไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ตัวนี้มี glitter ด้วยนะครับ แล้วก็มีชีฟองเป็นผ้าตะข่ายแบบนี้นะครับ ส่วนชุดนะครับก็จะเป็นแบบ เสื้อพลาสติกอ่ะ อันนี้เป็นเสื้ออะไร อันนี้เป็นเสื้อผ้านะแบบแบบอันนี้เป็นแบบเสื้อพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นทวายไลท์แบบมีแว่นด้วย แว่นทวายไลท์น่ารักมาก ผมทวายไลท์นะครับ ก็จะเหมือนเหมือนปกตินะครับ ก็คือแซมด้วยสีม่วงเข้มแล้วก็สีม่วงอ่อนนั่นเอง ปากสีม่วงเข้มนะครับนี่ โอเค พอเมื่อกี้นะครับพี่พูดถึงจุดเด่นในการเล่นกับอันนี้ก็คือการใช้แอปโทรศัพท์นั่นเอง เราจะมาลองเปิดแอปกันเลยนะครับ เราจะมาเปิดเล่นกันว่ามันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร ตัวแอปนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เป็นรูปหน้าทวายไลท์นะครับ นี่ เปิดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ สามารถเปิด เปิดแอปเนี่ย โหลดแอปได้นะครับ ใน Play Store หรือว่าในไอ้นี่ได้เลยนะ ใน Play Store หรือใน App Store ได้เลย หรือ Google Play อ่ะฮะ ก็คือใช้ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับ มาแล้ว นี่ โหลดแป๊บนึงนะ นี่ฟูด นี่ มาแล้ว เปิดเสียงก่อนนะ มาถึงหน้าแรกนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย Hey I am Sunset Shimmer. Welcome to Canterlot High. สวัสดี ฉันชื่อ Sunset Shimmer และก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียน Canterlot นี่ คุณสามารถพูดกับฉันได้ด้วยตัวของคุณเอง โอเค เราก็จะมาในเอ่อ ส่วนของการตั้งชื่อตัวละครนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเยอะเลย โอ้โห เนี่ย เยอะมากเลยเพชรตั้งชื่อว่าอะไรดี ทวิงเกิลดีกว่า แล้วก็ตรงข้างนี้ Twinkle Wish Twinkle Wish มันเป็นชื่อภาคของมาจีสามจุดห้าเนาะ เห็นนะ Twinkle Star Twinkle Sparkle Twinkle Sue Twinkle Shadow เอาอะไรดีอ่ะ พี่ใบชอบ Pinkie Pie เอาพายดีกว่า Twinkle Pie แน่ กดตกลง มีอันนี้น่าจะเป็นเลือก cutie mark นะครับ เลือก cutie mark เป็นมงกุฎดีกว่า เย่ โอเค It's nice to meet you ยินดีต้อนรับเอ่อยินดีที่รู้จักนะคะ Twinkle Pie อ่ะเขาให้กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของล็อกเกอร์นะครับ อ่ะเขาให้กดตรงนี้แล้วก็กด ตัวที่ได้มาตอนแรกน่าจะเป็น Pinkie Pie เนาะ เนี่ย โอเคเดี๋ยวพี่ไป กระเถิบเข้าไปดูจะได้ดูใกล้ๆดีกว่า โอเค โอเค ให้กดตรงนี้ เลือกรองเท้า เอาไหนดี อันนี้เหรอ เลือกสี อันนี้สีหรืออะไรอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะกดตามที่เขาบอกก่อนแล้วกันเนาะ โอเค อ่ะ กดกลับ โอเค กดเข้าไปในโรงเรียนนะครับ ปริงมาแล้วแอบว้าว you look great เธอดูเยี่ยมมากเลย It's time to for you to find the people bring friendship โอเค เขาให้ไปหาเพื่อนตามลูกศรชี้ที่อยู่ในโรงเรียนแคนเซลอตนะครับ ป่ะ เราจะไปกัน อุ้ย โทษทีกดผิด เอาใหม่เลย อุ้ย หลุดเลยอะ เอาใหม่ <laughs> ขอโทษ รอแป๊บหนึ่งนะ เมื่อออกจากเกมแล้วเรากลับมาแล้วก็จะอยู่ในหน้าของ โอเค หน้าเดิม นี่ น้องๆนะครับ สามารถเนี่ย จิ้มจิ้มอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมีมันจะมีเลยเราจิ้มมันจะมีอย่างเงี้ยมาเราก็สั่งตัวละครได้ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือขายของนั่นเองนะจ๊ะ ไม่เราจะยังไม่ซื้อก่อน เพราะเรายังไม่มีตังค์ เรามีตังค์อยู่เท่าไหร่ศูนย์บาทนะครับ มีเพชรอยู่สิบอย่าใช้เพชรอย่างสิ้นเปลืองนะเก็บไว้ก่อน นี่ โอเค ไปตามลูกศรชี้นะครับนี่ลูกศรเขาจะชี้ โอเค เจอกับ Sunset Shimmer อ่ะพูดกัน อ่าฮะ อ่ะ ได้แล้ว นี่ ให้ไปตามหาหนังสือนะครับ แล้วก็ไปตามลูกศรชี้เลย อุ๊ยอุ๊ยเราเจอเหรียญ เราเจอเหรียญ เราเก็บเหรียญก่อนดีกว่า ปิ้ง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 เพราะว่าเราจะได้เอาตังค์ไปซื้อเสื้อผ้า โห มีเพื่อนๆในแคนทาล็อตเยอะเลยนะ แวบ นี่ได้มาสิบสองเหรียญแล้ว อุ้ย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 ขอโทษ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  เจอแล้ว โอเค ทีนี้กลับไปหาซันเซ็ตเนาะ โอ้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  พี่ไบร์ทมึนมากเลยอะ How you skip how the rainbow rainbow rock เพลงที่ใช้ประกอบนะครับ ก็จะเป็นเพลงจาก Rainbow Rock นั่นเองไหน Sunset อยู่ไหนอ้าวเฮ้ย เจอพวกเดียวกัน เจอคนเดียวกัน ไม่ใช่แล้ว <laughs> เจอพิงกี้พายโอเค ว้าว นี่เขาให้ไป อ่ะ เราก็ไปตามเขานะ ออกไปนอกโรงเรียนนะครับ เขาให้ไปที่ที่ทไวไลท์แบบนี่ ที่ทไวไลท์ออกมาตอนแรก อุ๊ย ทไวไลท์ออกมาแล้ว เฮ้ย สวัสดี <laughs> อ่า ทไวไลท์กลับมายังโลกนี้แล้ว เย้ ได้ห้าสิบเหรียญได้เพชรหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ได้ น่าจะเป็นค่าหัวใจอีกหนึ่งร้อย โอเค ไปต่อ โอ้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 โห เกิดอะไรขึ้น อ๋อ up level นะครับ เป็นเลเวลสองแล้ว ว้าว ได้เงินกันได้เพชรด้วย เก็บไว้ก่อน แล้วก็ unlock ชุดนี้สามารถซื้อชุดนี้ได้แล้ว แต่ว่าเรายังมีตังค์พอไม่พอที่จะซื้อนั่นเอง อันนี้เขาก็จะปลดล็อกแผนที่ให้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้น้องๆก็ลองเอ่อเปิดดูแล้วก็เล่นดูนะครับ ว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง แต่ฟังก์ชันหลักๆ ก็คือให้น้องๆกดเข้าไปที่ส่วนนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าให้สแกนจากตัวตุ๊กตานั่นเอง มันก็จะมีสร้อยคอ ซึ่งหลักๆจะเป็นสร้อยคอ แต่ว่าตัวแฟลชเซนที่จะเป็นข้อมือ โอเค ก็ตกลง นี่เขาก็จะบอกวิธีนะครับ วิธีสแกน โอเค จะเอาตัวอะไรดีอะ เดี๋ยวนะ ตัว Fluttershy ก่อนเนาะ อยู่ไหนเนี่ย Fluttershy เดี๋ยวนะ มองลำบากอะยังไง มายัง มายัง เนี่ย ตรงสร้อยคอให้มันพอดีกันนะ แน่ ได้ละ นี่ ก็จะเป็นฉาก Fluttershy ออกมาแบบนี้เลย ว้าว เป็น Fluttershy ชุด basic นะครับ นี่ ได้เงินด้วยหนึ่งร้อย แล้วก็ปลดล็อกเสื้อได้ด้วยนะครับ นี่ เอาอีก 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 อันนี้เป็น Applejack นะ เป็น Applejack ได้ไหม เออ ไม่เจออ่ะ เอาใหม่ ได้แล้ว ได้ Applejack แล้ว นี่ นี่ โอ้โห อลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับ นี่ ก็จะได้เงินด้วยหนึ่งร้อย แล้วก็ปลดล็อกมาเป็นกระโปรงของ Applejack นะครับ นี่ ก็เมื่อกี้เมื่อกี้เราได้ Fluttershy วิ่งตาม แต่ว่าพอเราสแกน Applejack ไปปุ๊บ Applejack มาแทนนะครับ ก็จะมีตัวละครพวกนี้วิ่งตามเราอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับ เนี่ย โอเค อันนี้เรามาดูตัว Exclusive กันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ พี่ใบก็จะสแกนที่ตัวตัวอา Twilight ก่อนนะ โอเค เรากดตกลงก่อน เพราะว่าเขาจะให้ Applejack หายไป มาแล้ว ว้าว โอ้โห ทำไมมาดูอลังการงานสร้างของคนอื่นๆ นี่ ว้าว เป็น Twilight ที่อยู่ใน ในโลกนี้ด้วยนะครับ นี่ได้แว่นด้วย อ่ะฮะ ก็จะมี Twilight วิ่งตาม แต่เราจะ สแกนแฟลชก่อน แฟลชก็คือจะอยู่ตรงสร้อยข้อมือนะครับ ตรงสร้อยข้อมือนี้ สแกนเลย ไหนอะ แฟลชอยู่ไหน งงไหม มันมองจากทางนี้อะงง ไหน อันนี้เจอแล้ว โอเค กดตกลง ชิง นี่ Flash Sentry อู้อู้อู้ เย้ โอ้ยได้เงินน้อยกว่าคนอื่นอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นพวกผู้หญิงได้ร้อยหนึ่งอันนี้ได้เจ็ดสิบห้า ว้าว แต่ว่าได้รองเท้าบูทด้วย รองเท้าผ้าใบสิไม่ใช่รองเท้าบูทนี่โอ้โห ตอนนี้ อ๋อ เวลาพวกนี้มาเดินอยู่ด้วยนะครับ เงินจะคูณสองนะครับ เพราะนั้นเรารีบเก็บเหรียญก่อนเวลาที่พวกเพื่อนๆมานะ เนี่ย เพราะว่าช่วงช่วงนี้เงินจะคูณสองอู้ตอนนี้เงินมีห้าร้อยแล้วนะครับ เนี่ย แต่พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ตามลูกศรไปนะครับ แล้วก็ทำ quest ตามที่ตัวละครในแต่ละตัวให้มาในนี้นะครับ นี่ เรียกได้ว่า โอ้โห ซื้อตุ๊กตาเซตนี้คุ้มจริงๆแหละเพราะว่านอกจากจะได้เล่นตุ๊กตาแล้วเนี่ย ยังมีเกมแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรเสริมให้ในสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในระบบ Android หรือว่าในระบบ iOS นะครับ ก็ถ้าน้องๆสนใจนะครับ รีบติดต่อมาเลยที่ ถูกต้องร้าน PONYTHSHOP นะครับ สามารถดูรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOP นะครับ หรือสั่งได้ทาง Line PONYTHSHOP และโทร ศูนย์หกหนึ่ง สามแปดเก้า แปดสองสี่เจ็ด และ ศูนย์แปดสาม หกสามเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดสี่นั่นเอง วันนี้พี่ไบร์ทไปเล่นแอปก่อนแล้วครับ ไปเล่นในนั้นก่อนนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official ที วี ด้วยนะครับ